아니 바쁘지 않아. Nothing 나나 잠들어있지 않아. Insomnia 냐냐. 지금 다른 사람과 함께이지 않아. 음, 나도 너를 생각 중.
หันกล้องเลยค่ะ
เท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไรบ้าและเขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะถามให้ใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ สักนิด yeah.
พอแล้ว แล้วก็วิ่งกระโดดมาหันกล้องเลยค่ะ
Hello, hello, can we meet up? Hello, hello, in my teacup, nothing can be sweeter when we mix it all together. Hello, hello, can we meet up? Hello, hello, in my teacup, nothing can be better than the two of us together now. Hello, hello.
กลับคำได้ไหม
ได้ทุกคำ
หลอดไฟ
ไลฟอร์ด
ไมโครโฟน
โมนโคไฟ
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไม่พังหม้อ
ใช้กูมอบ
ชอบกูไหม
ชอบ
ชอบอะไร
ชอบมึงอ่ะ
君の虜になってしまえばきっと
พี่พี่รู้ไหมว่าไดโนเสาร์ร้องยังไง
ไหนร้องไง
ว้า
เออเดี๋ยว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 ก่อนพอพอพอคุยคุยโทรศัพท์อยู่
ว้า
เดี๋ยวพอก่อนคุยโทรศัพท์อยู่
ว้า
อ่ะนี่แม่แม่อยากคุยด้วย เร็วแม่อยากรู้ว่าเราคุยอะไรกัน
แม่รู้ไหมคะว่าไดโนเสาร์ร้องว่ายังไงว้า
ได้ยินแล้วใช่ไหมแม่
แค่ครั้งเดียว ทำฉัน
Rose tinted dreams, wrinkled silk on my sheets. I don't see nobody but you. Boy, you got me hooked onto something. Who could say that they saw us coming? Tell me.
เราอยากให้เธอกินกาแฟวันละล้านแก้วไปเลย
ทำไมอ่ะ
เธอจะได้ใจสั่นเหมือนเราบ้าง
แต่หัวใจเอาไว้แค่มันในคำนั้นเพื่อว่าใครได้เห็น เธอต้องการสถานะอะไร เป็นให้เธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งมันทุกอย่างเธอบอก